สวัสดีครับมาพบผมไก่ดำคนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือเปลี่ยนเกมนะฮะ เปลี่ยนจากเกม Stardew นะฮะมาเล่น Jurassic World เป็นเกมไดโนเสาร์ครับซึ่งผมเป็นคนชอบไดโนเสาร์อยู่แล้ว แล้วยิ่งมาเล่นเกมอย่างนี้ด้วยก็พอใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ คูณ2 30โอเค สำหรับวันนี้ไม่ทำอะไรมาก ก็ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชมกันนะเปิดกันซุ่มเกลือกัน15ตอนนี้เวลเพิ่ง16นะจนกันเลยจนเลยล่ะ ขอสักครู่กลับมาแล้วไม่อยากให้คนดูภาพแบบเกมไม่ตรงปกกันนะ1 2 3สวย โอเคได้อันใหม่มาละ ไม่ใช่อันนี้แต่เป็นอันนี้โอ้ใหญ่ครับฟ้า หามเรื่องไงเนี่ย นี่ ส่วนผมว่าไม่มีอะไรมากหรอกนะ แทบไม่มีไดโนเสาร์เลยขายของอย่างเดียว ขายตรงนะขายตรง ตรงเกินไป โอเค ส่วนในโดมก็ไม่มีอะไรมีแต่นี้ผมภูมิใจสุดก็ไอตัวนี้แหละ ใช้เวลานาน ก็จะอัพมาได้ขนาดนี้ ไปเลยเจ้าจิ้งเหลน กินสลุก ต่อไปก็ เก็บนะ mission ไม่ตีไม่ตีตีไม่ไหว เดี๋ยวผมมาแนะนำไดโนเสาร์ผมก่อนนะ ก่อนอื่นเริ่มจากตัวแรกก่อนของเรากันก่อนเลยนะเริ่มจากฝั่งกินพืชนะคิดถึงไดโนเสาร์ต้องมีกินพืช ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ นี่เลย ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะปกติอะ ผมอ่านคิดไม่ออกนะผมจะเรียกว่าไอ้หลังหนามแล้วกัน คือข้างหลังมันเป็นหนามนะฮะที่ขึ้นอยู่หางก็จะเป็นหางหนามที่ไว้ปกป้องตัวเองนะฮะโอ้โห ตัวไหนจะหลุด ไม่อย่ามาอุ้ย กูเพิ่งเลี้ยงดูมึงไป เพิ่งรู้มีอย่างนี้ด้วยกูดดี อันนี้อะไรโอ้ อันสุดท้ายอ่ะ ยิงดีอยู่สงบลงซะลูก สงบลงเสีย ไม่งั้นพ่อตายแน่ลูก โอเค เพิ่งแนะนำไดโนเสาร์อยู่ อย่าทำอย่างนี้นะลูกนะล้างหน้าไปแล้วต่อไปก็ ไทรเซราทอปนะถ้าผมพูดอะไรผิดก็นี่ด้วย นี่ รู้จักกันว่าอะไรอ่ะ เขาคู่อ่ะ บรรพบุรุษของแรดอันนี้ก็จะเป็นคอยาวนะ ชอบสีมีจริงเลยโอ้โหเพิ่งดูไปเมื่อกี้ เป็นการเปิดตัวสวนสัตว์ครั้งแรกที่อุบาทชัดชั่วมาก ทัชสัมผัสมัน <laughs> มันจะเหยียบกูไหมเนี่ย โอเคตัวนี้ง่ายหน่อย สวย สงบลงเสีย จะมีตัวไหนจะล่อกูไหมเนี่ย ต่อไปนะฮะ คือตัวที่วิ่งเร็วนะ ผมว่าวิ่งเร็วมากนะตัวนี้ ต่อไปก็คอยาวอีก3ตัวนะฮะแต่ผมขอไม่อันนี้ดีกว่าเพราะไงมันเหมือนกัน ส่วนนกเหรอครับก็จะมีไอ้ปากยาวนะครับปากบี้พูดจังเลย ช่างมาเถอะ ไปตีเลยดีกว่า วันนี้นะฮะเราก็เอ้ยเราจะมาตีมันกันดีกว่า ตรงตัวไม่ต้องใช้หรอก ส่งเนี่ย ส่งลูกรักเราไป ส่งไปแค่นี้ก็พอแล้วสยบสยบ แค่นี้ กลัวอะไรล่ะครับกินพืชหมดก็จะกินเนื้อหมดเท่านั้นเอง เปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ ผัว ผมขอลดเสียงเพลงลงหน่อยผมว่ามันดังไป โอเค แต่ผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะมันก็เป็นเรื่องปกติ ไอ้กันสองว่ะ มาตีมาก่อนเลยให้ตีเลย ตีสอง ตีก็ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้ว ปูทางให้ตัวถัดไปตี สวย ตีสาม อันนี้รู้อยู่จำได้ ตี41ต้องตีครั้งตีห้า หนึ่ง สอง สาม เราจะ10ละเพิ่ม2โอเค ตีสามเพิ่ม2เบาะจบ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งน่าจะกันประมาณเยอะอยู่ กัน3ดูท่าละ4ตีสอง กัน3จริงเลย แต่ต่อไปกันไม่อยู่แล้ว ผมมาแบบคำนวณนะ ผมเก่งด้านยุทธการ ใช้คำว่ายุทธการเก่งเพื่อการไอ้นี่มากกว่า กัน8ตะกี้ตีไป4แล้วใช่ไหม เรียบร้อย ไม่รอด ร้องไปลูก ไปแดกมัน กัดทีเดียวถึงตาย ชิวๆอะครับ มันแพ้ทางแล้วด้วยแหละ ต่อไปก็ พืชแพ้เนื้อ ซึ่งเนื้อโอเคเนื้อได้ตัวหนึ่ง เนื้อ แล้วก็ ไปดูบินกัน เนื้อบิน พืช โอเคได้ ไปแทะหัวมันลูก เบาะ ถึงเราจะตีเบาแต่เราก็ตีไม่แรง สโลแกนเชี่ยอะไรเนี่ย เขาเคกเราคืนแล้วลูก อย่ายอมลูกอย่ายอม เบาะ โอเคถ้าเจ้าตายอีกตัวก็จะมาตีแทนเจ้า ตีหนึ่ง บินมา นี่สองตีสามเลย จิกมันลูกเข้าสองอยู่แล้ว เบาะ <laughs> ตีสาม27ประมาณ80กว่า จริงด้วย แต่เสียใจฮะ ตีสี่ โอ้ตีสี่ไม่หลับไม่นอน เบาะมุกเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อถึงก็ลงไปนอน เหมือนว่างอะครับน้องๆ โอ้ยร้องเป็นไก่เลยกระตากกระตาก ตีหนึ่ง มีสี่น่าจะกันสาม กัน3กันเพิ่มนี้4ก่อน กัน3จริงเลยตีไปก็เท่านั้น อันนี้เริ่มก่อนถ้า28ไม่ถึงตาย66จริงเลยไม่ถึงตาย ขอโทษทีวันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา ชนมันลูก พุ่งไปเลย ลงไปนอน เกาะแตก อย่าคึกมากลูกเดี๋ยวแพ้ ต่อไปก็ มา บินแพ้อะไรพืชอีกแล้วไปพืช พืช พืชพืชเนื้อไหม เอาเนื้อไปตัวหนึ่งก็ได้ไป กดยากกดเย็นไปพืชเนื้อ เราเปิดก่อนอยู่แล้วเราได้เปรียบ บอเกือบตาย เปลี่ยนแล้วมาตี จริงด้วย ตี หนึ่ง หารู้ไหมว่าฉันก็เปลี่ยนได้ ตีเราครั้งหนึ่งว่ะ เดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ เดี๋ยวมันเจอ ตีสอง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ตีมาเลย ตีหนึ่ง ตีหนึ่งกันสอง แต่ผมตีสี่อะครับ กันได้หนึ่ง ตายอยู่ดี คุกเข่า มันเลือดมากกว่าตีสามกันหนึ่ง จริงด้วย ต่อไปตีสี่ ตีสองกันสอง กันสองเข้าสองเข้าก็ประมาณ60กว่า90เลย ทุ่มเลยถ้าไม่ทุ่มแพ้นะ สวย ไปแจกมันลูก ตี8เท่าไหร่เนี่ย6 7 8 1110กองสิฮะรออะไร กรงไหนกรงเดิม ลูกพ่อสงบสติอารมณ์หน่อยลูก สงบสติอารมณ์หน่อยลูก ใจเย็นนะลูกพ่อ กูส คูณ5โอเคกูดคูณ2อุ้ยเผื่อไปตีมันอีก แต่อย่างน้อยก็สงบลง โอเคฟัก ได้ไข่มาตัวหนึ่ง ต่อไปก็จะตีเอาเงินนะ โอ้โห ดูตีผมแต่ละตัวจะตายหากันหมดละ ไป สาเหตุที่ผมเอาบินมาบินชนะพืชครับ และสาเหตุที่เอาน้ำมาคือน้ำชนะกินเนื้อครับ บินชนะพืชบินชนะพืชกลัวคำไหนมาพูดเนี่ยกูพูดสลับกัน ถึงใจ เดี่ยงสิครับเพราะอะไร เราจะไม่เริ่มใหม่นะ การแพ้ครั้งนี้การประมาทเอง 1 2 3 4 5กัน2ดีกว่า กันไว้ เบาะตายตัวเดียวก็พลิกเกมได้ กัน2อย่างน้อยก็เข้า1นี่โอเค จบแล้วครับ มีประโยชน์ก็วันนี้แต่ตัวมึงเนี่ย กินพืช พืชแพ้เนื้อ เนื้อ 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 เนื้อแพ้ เนื้อแพ้น้ำ โอเค น่าจะพอได้นะทีมนี้ ส่วนสีทองมีตัวเดียว สีเงินนี่หว่า มีตัวเดียว แดร็กซ์มัน บอ มันชนสองว่ะ มันท้าชนว่ะ แดร็กซ์มัน กูบอกให้แดกไม่ได้เอาหางฟาด มาละตัวเดียวกัน มันแค่เลเวลมากกว่าเราเท่านั้นเอง อย่าไปหยอง โอ้ไปหยองละ กันหนึ่งเข้าอยู่แล้ว เข้าอยู่แล้ว โอ้โหเชี่ยมันตีสาม ตีสามถึงปะเนี่ย โอ้ยถึง โอ้มันนำเราแต้มเดียวเอง เดี๋ยวเอาใหม่ วันนี้เดี๋ยวผมตีนี่จบก็พอละ แนะนำสวนสัตว์ผมมาขนาดนี้ ต้องชนะละ จังหวะนี้ เดี๋ยวเราแดกมันแล้วลูกแดกมัน ทำไมไม่เอาตัวนี้มาตั้งแต่แรกวะ แค่นี้ก็จบ มาสลับตัวจะมาตีแล้วก็ได้มา รู้อยู่หรอกว่ากันหนึ่ง แต่ก็อยากจะไฟ มาจะมาก็มา ตีหนึ่ง ตีหนึ่งกันหนึ่ง ตีสามไปเลย เข้าสอง ตัวเดียวก็จบแล้วไหม ต่อไปน่าจะให้ใช้สีเงินน่า จะไม่ผิด ไม่ ใช้ธรรมะ ใช้สีเงินได้ ใช้พืชเนื้อ โอเค ได้ก่อนอยู่แล้วครับ สะบัดหางไปเลย จะสลับไหม สลับ มาเลยจิ้งเหลนลูกพ่อไปกัดมัน เฮ้ยกันว่ะเสมอว่ะ <coughs> เสียงแหบแล้ว เออ เสมอว่ะตอนนี้ เสียงจริงกูกลับมาละ ตีสองช่างปีกกล้าขาแข็งยิ่งนัก ช่างกล้า แล้วก็เดี้ยงไปเสียแดกมันลูกเอาหางฟาดเยอะ มาบินลงมาบินลงมา มึงสู้กับกิ้งก่ายุคโบราณไม่ได้หรอกกระปอมยุคโบราณ เชี่ยสู้ได้แล้ว กูเพิ่งพูดเองเฮ้ยมึงเอาคำชมกูคืนมา โอ้โห มันจบแล้วอลาดินข้าอยู่สูงกว่า เรียบร้อย ผมได้สยบมาลงไปแล้ว ได้เยอะซะด้วยโอ้เป็นร้อย โอเคเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เหลืออีเวนต์ของวันไหนเนี่ย โอ้อีก2 ชั่วโมงอีเวนต์นี้มา โอเค2 ชั่วโมง อีเวนต์มาเยอะดี เอาล่ะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะ มาเจอจิ้งเหลนเนี่ยจิ้งเหลนมีหลังยาวนะฮะจิ้งเหลนมีแผงคอที่หลังนะฮะ โอเคจบกันดีกว่า จบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบกับแย้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับช่องผมเดินทางใกล้จะมาถึง29 ซับแล้วนะครับผมดีใจมากเลยตอนแรกก็นึกว่าจะแค่20กว่าขอบคุณนะครับทุกคนที่มาติดตามกันที่ติดตามชมผมมานานนะครับขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดมีอะไรอยากให้ผมแบบ ปรับปรุงหรือว่าอยากให้เพิ่มเกมอะไรเข้ามานะครับก็บอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแคสลงให้ส่วนการ stream ผมจะ stream ใน Omlet นะครับส่วน Omlet นั้นก็พิมพ์ใน Play Store ว่า Omlet เลยก็ได้นะครับมันจะขึ้นมานะครับเป็นรูป เหมือนจอยสติ๊กนะครับตัวสีส้มก็สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับส่วนชื่อใน Steam ผมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ สักคลิปหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่คลิปนี้นะครับเพราะขี้เกียจแล้ว โอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมกันมานะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับทุกคน อัพไม่ได้กูมีตัวเดียว